DNA เนี่ยที่จะมาได้จาก2เงื่อนไขเนี่ย มันไม่มีไงก็คือขวดกับครีบจำได้ไหมฮะขวดเขาบอกเขาส่งแล้ว กรมประมงยืนยันว่าไม่ได้ส่งเถียงกันไม่รู้ใครถูกใครผิดหาความจริงไม่ได้ อีกอันนึงคือครีบเขาก็บอกว่ามันตัดไม่ได้ปลามันตัวเล็กแล้วมันตายหมด ก็จับมือใครดมไม่ได้มันเลยต้องมาหาพยานหลักฐานอื่นนั่นคือว่า เขาบอกว่าเขานำเข้าปลานี้มาจากประเทศกาน่าจากบริษัทนี้เราได้ชื่อบริษัทมาแล้วนะครับพยายามติดต่อไปแต่ทางคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ยท่านได้ติดต่อไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเรามี DNA ตัวนี้อยู่ที่ DNA Bank ที่กรมประมงใช่ไหม DNA ของปลาที่ระบาดในประเทศไทยอ่ะท่านอาจารย์ไม่ต้องตรวจใหม่ ขอข้อมูลจากกรมประมงไปได้ท่านขอปุ๊บกรมประมงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ท่านอาจารย์ขอไปที่ประเทศกาน่าที่ DNA Bank ที่กาน่าปรากฏเขาส่งมาให้ปั๊บเขามาตรวจอาจารย์น่าจะโพสต์น่าจะแถลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ทางคณะอนุกรรมาธิการเนี่ยเราขอ paper ตัวเต็มรายงานต่างๆไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์ท่านจะคงจะส่ง raw data มาให้เราอีกทีนึงแต่ปรากฏว่าที่ตรวจที่กรมประมงไปตรวจมา ของประเทศไทยปลาที่ระบาดอยู่ DNA ออกมาแบบนี้ ที่เขาบอกว่ามันใกล้ชิดกันมากน่าจะมาจากแหล่งเดียวกันอะ paper กรมประมงเองอะจำได้ไหมฮะ เสร็จปุ๊บอาจารย์ชดาไปดึงมาจากกาน่าอีกเอามาตรวจปุ๊บ ตรงกัน